ก็ได้เน้นย้ำการดำเนินการและทบทวนการปฏิบัติงานในด้านการอาชญากรรมนะครับรวมไปถึงบ่อนการพนันอบายมุขแล้วก็เงินกู้นอกระบบการค้ามนุษย์รวมถึงพฤติกรรมตำรวจที่ไม่เหมาะสมอันนี้ก็เป็นเหตุที่ผ่านมาก็มีเหตุเกิดขึ้นเยอะมากซึ่งทางผบ.ตร.ก็เป็นห่วงเรื่องนี้ในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับ
ครับ ครับซึ่งในที่ประชุมทางผบ.ตร.มีการกำชับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกหน่วยนะครับเตรียมความพร้อม แล้วก็รับนโยบายที่มอบให้ทั้งหมดมี9ข้อนะคุณวัชราท่านผู้ชมครับ9ข้อผมสรุปสั้นๆนะ9ข้อข้อที่1นะครับคือตอนนี้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกหน่วยเตรียมความพร้อมในการรับมือการชุมนุม เพราะว่าขณะนี้คือกระแสการชุมนุมเริ่มที่จะก่อตัวมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะกลุ่มของหน้ากากขาวในหลายพื้นที่นี่มีการเคลื่อนไหวนะครับคือต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเตรียมความพร้อมในส่วนนี้ 2. กำหนดมาตรการเชิงรุกนะคือเริ่มดำเนินการโดยลักษณะคือเหมือนกับว่าตอนนี้ให้มีการตรวจสอบในหลาย ๆ พื้นที่ในเรื่องของการ อาจจะมีการรอบวางระเบิดแล้วการก่อกวน ให้หาข่าวในทุกพื้นที่เพราะว่าการชุมนุมอาจจะเริ่มเพิ่มมากขึ้น 3 ในด้านอาชญากรรมคือให้ระวังของการชิงทรัพย์ร้านทองร้านสะดวกซื้อเพราะช่วงนี้ก็เกิดขึ้นบ่อยมากรวมถึงการทวงหนี้อาชญากรรมพวกมาเฟียการท่องเที่ยวในพื้นที่ของเกาะสมุยพัทยาภูเก็ตนะครับ 4 คือเรื่องของบ่อนการพนันก็ให้เร่งกันปราบปรามจับกุมนะครับ ข้อที่ 5 ที่ทางผบ.ตร.มีการกำชับนะครับก็คือว่า พฤติกรรมของตำรวจที่ไม่เหมาะสมอาจจะเป็นการรับสวยหรือพฤติกรรมไม่เหมาะสมตรงนี้ก็ให้งดไปนะครับข้อที่ 6 ในเรื่องของการ ยุทธวิธีของตำรวจตอนนี้คือให้ตำรวจฝึกฝนยุทธวิธีต่างๆนะครับ ข้อที่ 7 คือโรงพักต่างๆตอนนี้ต้องมีการทำความสะอาด รวมถึงการให้บริการประชาชน ให้ดีขึ้นนะครับข้อที่ 8 คือต้องมีการประสานร่วมงานกับหน่วยงานอื่นๆในการที่จะปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ที่ 9 ก็คือให้แต่ละส่วนงานบริหารจัดการในเรื่องของงบประมาณในการใช้จ่ายนะครับ
ครับอันนี้ก็เป็น9ข้อหลักๆที่ทางผบ.ตร.ได้เน้นย้ำนะครับ
ครับ
นอกจากนี้ในที่ประชุมนั้นยังได้วิเคราะห์ถึงสถานการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็แนวทางที่จะดำเนินต่อไปในอีก3เดือนข้างหน้านะครับซึ่งก็ได้เน้นย้ำในเรื่องของอาชญากรรมเป็นประเด็นหลักๆเพราะว่าในแต่ละพื้นที่นั้นก็จะมีปัญหาอาชญากรรมเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการชิงทรัพย์นะครับแล้วก็ในเรื่องของการปล้นจี้ตามพื้นที่ต่างๆอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางผบ.ตร.เป็นห่วงแล้วก็ได้กำชับให้กับตำรวจในพื้นที่ทั่วประเทศได้เร่งแล้วก็ดำเนินงานอย่างเต็มที่นะครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมก็สามารถโทรมาแสดงความคิดเห็นมาพูดคุยในรายการได้นะครับว่าตอนนี้ปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นนี้เยอะมากเราจะมีวิธีการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไรนะครับพึ่งตำรวจได้ไหมหรือพึ่งสื่อมวลชนหรือพึ่งคุณวัชราก็โทรมาพูดคุยกันครับ
ครับ ครับ หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอนะครับ 02338 3837ถึง9นะครับหมายเลขนี้เลยโทรมาได้นะครับ
ครับ ครับ ครับในขณะเดียวกันปัญหาอาชญากรรมปัญหาการปล้นทรัพย์ปัญหาการชิงทรัพย์หรือเข้าไปโจรกรรมทรัพย์สินตามบ้านเรือนของประชาชนก็มีเยอะ มีร้องเรียนมายังทีมข่าวรายการสายตรวจระวังภัยรายการโรงพักระวังภัยนะครับว่า
ครับ
ประชาชนที่อยู่ในการเคหะบางพลีนะครับถูกคนร้ายเข้าไป ลักทรัพย์ภายในการเคหะบ่อยวันเดียวก่อเหตุถึง5รายนะคุณวัชรา
วันเดียวเท่านั้นเหรอครับ
วันเดียวเท่านั้นก่อเหตุถึง5รายแล้วก็ชาวบ้านก็บอกว่าไปพึ่งตำรวจตำรวจก็จับไม่ได้
ครับ
ก็ในภาพวงจรปิดมีภาพของคนร้ายชัดเจน
แต่ตำรวจจับไม่ได้
จับไม่ได้ทางชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนเคหะบางพลีก็นำภาพของคนร้ายเนี่ยมาถ่ายเอกสารติดไว้ในชุมชนเลยนะ
ครับ ตามจุดต่างๆ
ตามจุดต่างๆ
ตามซอกตามมุมตามเสาของเคหะบางพลีนะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะติดตามจับกลุ่มได้นะครับไปติดตามรายงานเรื่องนี้กับคุณแมรี่แบดลีย์ครับ
บุกแล้วเอาทองเอาพระเครื่องมาเก็บในรถมอเตอร์ไซค์ ชำนาญงานมากเลยเพราะรู้สึกว่าจะเป็นมืออาชีพ
จากภาพวงจรปิดสามารถบันทึกภาพโฉมหน้าของคนร้ายขณะที่กำลังเข้าไปก่อเหตุลักทรัพย์ในแฟลตเคหะบางพลีโครงการ 3 จังหวัดสมุทรปราการ และลงมือก่อเหตุไป 5 ห้อง โดยใช้เวลาเพียง 2 ชั่วโมง
เนี่ยเดินขึ้นตรงบันไดกลาง แบบเนียนมากเลยบอกอะไรนะมาปลอมตัวเป็นบอกว่าเป็นตำรวจมาหาเพื่อนชั้น 4หาเช่าพระกับเพื่อน ตอนขึ้นนะขึ้นไปตัวเปล่าแต่ลงมาคอยดูนะเนี่ยโน้ตบุ๊กเลยเนี่ยทั้งโน้ตบุ๊กทั้งกระเป๋าทรัพย์สินเราทั้งนั้นเลยเนี่ยแบบเจ็บใจมากเห็นหน้ามันชัดๆก็เลยอยากออกสื่อ อยากให้ทางตำรวจช่วยจับหน่อยมันเป็นบุคคลที่อันตรายไงคอยดูเอามาเก็บไว้ที่รถแล้วทีนี้เนี่ย ถ้าไม่ใช่ของมันนะมันจะไม่ซุกไว้ในใต้เบาะหรอกแต่นี่มันจะซุกไว้ใต้เบาะ แต่มันเปิดแล้วมันจะไปงัดอีกห้องอื่นต่อ ทำแบบเนียนมากเลยตอนนี้เนี่ย มันก็เลยแบบเจ็บใจอะ อยากให้ทางตำรวจทางสื่อออกรูปมันออกโฉมหน้ามันเนี่ยซุกละ ซ่อนละ เนี่ยกระเป๋าซ่อนละ แล้วเอาโน้ตบุ๊กยัดละ คือเจ็บใจอ่ะเห็นหน้าเห็นตามันชัดขนาดเนี้ยอยากให้ตำรวจจับมันให้ได้ คือจะไม่ให้ไปแบบงัดคนที่อื่นอีกวันเดียวมันทำไป5 ห้อง ก็เลยเดือดร้อนอยู่อย่างหวาดผวามากๆตอนเนี้ยคือจะทำยังไงให้เราแบบ หลุดพ้นจากพวกเนี้ย
ก็ออกจากห้องประมาณ 7:10 น.ออกไปทำงาน แล้วพอรู้อีกทีทางนิติเขาโทรไปแจ้งว่า ห้องโดนงัดพี่ก็มาตรวจสอบดูก็มีพระเครื่องแล้วก็เงินโบราณพี่ว่าไม่เยอะหรอกนิดๆหน่อยๆของพี่อะแต่พระเครื่องพี่ประมาณ30 กว่าองค์ มันก็ มีราคามั่งไม่มีราคามั่งนี่แหละพระใหม่พระเก่ามั่ง จ้ะใช้ล็อกตัวยูอย่างดีแล้วก็ลูกบิด มีประตูเหล็กดัด แต่เราก็เสียดายเนาะของของเรา
ค่ะนี่เป็นภาพของคนร้ายนะคะ ที่ชุมชนเคหะบางพลีโครงการ 3 ได้นำมาติดตั้งเตือนภัยชุมชนในพื้นที่นะคะ และได้มีการนำป้ายของคนร้ายเนี่ยได้แจกไปยังพื้นที่ใกล้เคียงอีกด้วยค่ะ ทางนิติบุคคลและชาวบ้านได้เร่งหาตัวคนร้าย โดยนำภาพของคนร้ายติดประกาศทุกโครงการ และมีรางวัลให้กับผู้ที่แจ้งเบาะแส
แจกเอกสาร A4 ประมาณ 500 กว่าแผ่นตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
ให้ช่วยหาเบาะแส ครับเขาฝากตำรวจไว้ด้วยละกัน
ก็จะมีแผลเป็นนะครับบริเวณแถวปากแล้วก็
มีเย็บในแผลปากนี่
อ่า
ค่ะ
แล้วก็จะ
แล้วก็ทางนี้หัวร้านมีรางวัลให้
อ่า
ค่ะ
ฝากเจ้าหน้าที่บางเสาธงหน่อยนะครับ ช่วยเร่งจับให้ทีไม่งั้นผมก็จะเปิดอย่างนี้ไปเป็นเดือนกว่าจะจับได้นะครับ
สำหรับความคืบหน้าของคดีนี้ตำรวจสภ.บางเสาธงได้เข้าไปดูแฟ้มประวัติอาชญากรรม และแฟ้มบุคคลพ้นโทษ เพื่อเร่งติดตามตัวคนร้าย มาดำเนินคดีทางกฎหมาย
ทีนี้เหตุเกิดขึ้นแล้วเนี่ยพนักงานสอบสวนก็กับเจ้าหน้าที่วิทยาการได้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับได้มีการเก็บลายนิ้วมือทางฝ่ายสืบสวนได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนเนี่ยลงไปในพื้นที่เพื่อตรวจสอบหาบุคคลคนนี้ตามภาพนี้นะครับ ว่า มีประชาชน หรือมีใครเคยพบเห็นไหมนะครับ ซึ่งและอีกส่วนหนึ่งเราก็ได้มีการตรวจสอบกับแฟ้มประวัติอาชญากรรม ของผู้ก่อเหตุที่เคยก่อเหตุในคดีลักษณะนี้ เท่าที่ประสานกับพนักงานสอบสวนก็คืออยู่ในขั้นตอนของการที่ขออนุมัติจากศาลเพื่อออกหมายจับตรงนี้นะครับเมื่อได้หมายจับมาแล้วตรงนี้ก็ต้องฝากถึงประชาชนด้วยว่าหากพบเห็นหรือมีเบาะแสข้อมูลให้กรุณาช่วยแจ้งทางเจ้าที่ตำรวจด้วยเพื่อจะได้เป็นการช่วยกัน
หากประชาชนท่านใดพบบุคคลต้องสงสัยดังภาพ สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สภ.บางเสาธง 023134119 ขวัญชัยสุดโตถ่ายภาพ แมรี่แบดลี่ รายงาน
ท่านผู้ชมที่ชมรายการสายตรวจระวังภัยถ้าหากว่าพบเห็นชายที่ในรูปอย่างเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็แจ้งเจ้าที่ตำรวจสภ.บางเสาธงนะคุณวัชราภาพชัดเจน
ครับ ครับ ชัดเจนมาก
ครับ
เหมือนคุณจิรเดชเลยนะแต่ไม่ใช่นะครับ
หัวหน้าข่าวอาชญากรรมนี่แหละคุณเจเดช
เหมือนนะครับแต่ไม่ใช่ไม่ใช่
เหมือนแหละ ครับก็
ครับ
ภาพวงจรปิดชัดเจนแล้วก็เห็นพฤติกรรมคนร้ายเห็นหน้าตาคนร้ายแต่ว่าเจ้าที่ตำรวจบางเสาธงยังจับกุมตัวไม่ได้ชาวบ้านบอกว่าไม่ไหวแล้วตำรวจจับไม่ได้สักทีเลยร้องเรียนมายังรายการช่วยเป็นสื่อกลางในการที่จะแจ้งเบาะแสของคนร้ายรายนี้นะครับ
ครับนี่แหละทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับประสานตำรวจที่จะเป็นหูเป็นตาสอดส่องความปลอดภัยให้กับคนในพื้นที่นะครับอย่างในกรณีแบบนี้ก็คือพื้นที่ของบางเสาธงนะครับ
ครับ ครับช่วงนี้พักสักครู่ครับช่วงหน้ายังมีคดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นอีกหลายคดีครับ